ก็สวัสดีด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับณห้องประชุมเมืองพันธมิตรหงส์พวกเขานั้นที่กำลังจะดูวิดีโอการต่อสู้ของหลัวเฟิงทั้งหมดนะครับซึ่งก็ปรากฏว่าพวกเขานั้นก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าดูและก็คิดว่ามันเป็นไปได้อย่างไรทุกคนเนี่ยก็พยายามจะยื่นคำร้องด้วยตนเองนะครับซึ่งก็ไม่สำเร็จเช่นเดียวกันพวกเขานั้นจึงงงว่าหลัวเฟิงนั้นไม่ใช่ผู้อาวุโสทำไมขอบเขตสิทธิ์ของหลัวเฟิงจึงได้สูงขนาดนั้นจากนั้นหัวหน้าในที่ประชุมเนี่ยเขานั้นก็ได้บอกว่าขอบเขตการจำกัดสิทธิ์ที่เข้าดูการต่อสู้ของหลัวเฟิงนั้นมันเป็นของเจ้าเมืองเวิงวางที่เป็นคนตั้งเองพร้อมกับหัวหน้าในที่ประชุมเนี่ยจึงได้ถามทุกคนว่าการรับหลัวเฟิงเข้าสู่พันธมิตรหงนั้นมีใครที่จะคัดค้านหรือไม่ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่มีนะครับจากนั้นก็ได้ตัดมาที่หลัวเฟิงที่เขานั้นก็ได้เอาแหวนสมบัตินั้นมาเปิดดูนะครับซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้เศษโลหะของเผ่าเทพเหยียนมาด้วยซึ่งนี่มันก็เป็นชิ้นที่สองแล้วนะครับหลัวเฟิงเนี่ยจึงได้ใช้พลังจิตของตนเองเข้าไปตรวจสอบดูข้างในทันทีซึ่งก็ปรากฏว่ามันก็ได้มีข้อมูลอยู่ในนั้นและหลัวเฟิงก็ได้คิดว่าในครั้งนี้ได้ข้อมูลมากกว่าครั้งก่อนและมันก็สามารถเติมเต็มส่วนที่ขาดหายของตำราลับนิรนามได้นะครับมันจึงทำให้หลัวเฟิงนั้นสามารถฝึกฝนต่อไปได้แล้วและการใช้ชิ้นส่วนของเผ่าเทพเหยียนครั้งก่อนเนี่ยร่างกายมนุษย์ของหลัวเฟิงก็แข็งแกร่งขึ้นถึงสองเท่าและหลัวเฟิงนั้นก็ไม่รู้เลยว่าในครั้งนี้จะสูงขึ้นแบบไหนจากนั้นในกองสมบัติเนี่ยมันก็ได้พบกับสมบัติอีกชิ้นนะครับซึ่งมันก็คือคริสตัลสืบทอดเทวทูตซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็คิดว่ามูลค่าของมันไม่น้อยเลยนะครับจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้มาฝึกตำราลับนิรนามมันจึงทำให้คุณสมบัติร่างกายของหลัวเฟิงเนี่ยเพิ่มขึ้นหกเท่านะครับพร้อมกับหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้หลอมรวมกับคริสตัลธารโลหิตเม็ดที่สิบสำเร็จแล้วมันจึงทำให้หลัวเฟิงกลายเป็นนักสู้ดำในตำนานของแผ่นดินธารโลหิตและในเวลาต่อมาทูตของพันธมิตรหงเนี่ยก็ได้มาเยี่ยมเยียนหลัวเฟิงนะครับซึ่งเขานั้นก็คือราชาเย่เฉินเขานั้นมาเชิญหลัวเฟิงเข้าร่วมพันธมิตรเข้าร่วมสมาพันธ์มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุดซึ่งหลัวเฟิงนั้นก็ได้คิดว่าในพันธมิตรหงนั้นก็ได้มีผู้แข็งแกร่งมากมายและหลัวเฟิงเนี่ยที่จะไม่อยากเปิดเผยฐานะตนเองหลัวเฟิงเนี่ยจึงได้หารือกับอาจารย์ของตนเองนะครับเพื่อปลอมแปลงประวัติของตนเองซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้ใช้ชื่อว่าหยางนะครับราชาข้างอมตะจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้มาฝึกนะครับเพราะเขานั้นก็ตั้งใจว่าต้องให้ได้ศักยภาพระดับอมตะราชาอย่างแท้จริงเพื่อไม่ทำให้อาจารย์ของเขานั้นผิดหวังหลัวเฟิงที่ได้ฝึกตำราลับนิรนามมันจึงทำให้ร่างกายของตัวเองนั้นแข็งแกร่งขึ้นถึงหกเท่าการขับเคลื่อนพลังธารโลหิตนักสู้ดำนั้นก็เป็นสิบเท่าเทพอสูรพันแปรขั้นที่หนึ่งและรวมพลังระดับผู้ครองดวงดาวทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าและมันจึงส่งผลให้ก้าวข้ามขีดจำกัดการหลอมรวมของเกาะแม่ทัพไปแล้วจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้หลอมรวมกับเกาะแม่ทัพนะครับมันจึงส่งผลให้พลังการต่อสู้ของร่างจริงของมนุษย์โลกเนี่ยบรรลุถึงระดับผู้ครองดวงดาวขั้น หนึ่งหมื่น เท่าและจากการติดปีกพิฆาตอู่เข้าไปด้วยเนี่ยก็กลบกลิ่นอายของระดับผู้ครองดวงดาวได้ทั้งหมดและมันจึงส่งผลให้บรรลุถึงพลังต่อสู้ระดับอมตะราชา จากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้มายังจักรวาลเสมือนเมืองพันธมิตรหงส์นะครับซึ่งที่นี่นั้นก็เป็นกลุ่มเผ่าพันธมิตรหลายกลุ่มร่วมกันก่อตั้งโดยมนุษย์เป็นศูนย์กลางมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับห้าอิทธิพลใหญ่ซึ่งที่นี่มันก็เป็นตำนานและอยู่อย่างเงียบๆนะครับแต่ทว่าที่นี่ก็ส่งผลกระทบที่เหนือกว่าห้าอิทธิพลใหญ่ในการฝึกประสบการณ์นับพันปีของหลัวเฟิงเนี่ยเขานั้นก็เคยได้ยินมาบ้างนะครับแต่ไม่เคยเห็นหน้าตาที่แท้จริงของมันหลังจากประตูทางเข้าเมืองเนี่ยตรวจสอบว่าหลัวเฟิงนั้นก็คืออย่างแล้วเขานั้นก็สามารถเข้าไปได้นะครับหลังจากที่หลัวเฟิงเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็ได้มีหุ่นยนต์อธิบายถึงแผนผังของเมืองนะครับซึ่งหุ่นยนต์เนี่ยก็ให้ข้อมูลว่าเมืองพันธมิตรหงส์นั้นแบ่งออกเป็นเมืองชั้นนอกชั้นในและวิหารพันธมิตรหงส์สามเขตพื้นที่สมาชิกหงส์แบ่งตามศักยภาพพร้อมกับก็ได้อธิบายไปอีกว่าหนึ่งดาวถึงสามดาวเนี่ยสามารถอาศัยอยู่เมืองชั้นนอกสี่ดาวถึงหกดาวสามารถอาศัยอยู่ในเมืองชั้นในและวิหารพันธมิตรหงส์ก็เป็นสถานที่มีเพียงผู้พิชิตเจ็ดดาวเท่านั้นที่อยู่เมืองพันธมิตรหงส์นั้นเป็นแพลตฟอร์มที่ให้สมาชิกพันธมิตรหงส์ไปมาแลกเปลี่ยนกันได้และก็ห้ามต่อสู้กันเด็ดขาดจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้เดินชมไปเรื่อยๆนะครับซึ่งระหว่างเดินชมเนี่ยก็ได้ไปพบกับราชาชิงฮวนซึ่งหลังจากที่นางเจอหลัวเฟิงเนี่ยนางก็รู้สึกว่ากลิ่นอายของหลัวเฟิงนั้นรู้สึกคุ้นเคยเหลือเกินและก็ได้ถามหลัวเฟิงไปว่าเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็จะไม่บอกนางว่าเขาก็คือราชาปีกเงินนะครับจากนั้นเย่เฉินเนี่ยก็ได้เข้ามาทักทายหลัวเฟิงนะครับในที่สุดหลัวเฟิงนั้นก็มายังเมืองพันธมิตรหงแล้วซึ่งเย่เฉินนั้นก็เคยส่งหนังสือชวนหลัวเฟิงไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับจากนั้นทางด้านเย่เฉินเนี่ยก็ได้บ่นกับหลัวเฟิงไปว่าหลัวเฟิงนั้นคิดจะจีบน้องสาวของเขาอย่างนั้นหรือจากนั้นเย่เฉินเนี่ยก็ได้บอกกับทางด้านราชาชิงฮวนไปว่าอัจฉริยะที่องค์กรนั้นรับเข้ามาใหม่เขานั้นมีชื่อว่าหยางและทั้งสองคนเนี่ยก็พาหลัวเฟิงนั้นเดินชมเมืองนะครับทางย่านเย่เฉินเนี่ยก็ได้อธิบายไปอีกว่าเมืองชั้นนอกนั้นเป็นเมืองของพันธมิตรหงส์คึกคักและรุ่งเรืองมากแต่ทว่าก็แตกต่างกับเมืองชั้นในแหละนะที่มีแต่ผู้อาวุโสจักรวาลนั้นอาศัยอยู่ซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้คิดว่าหลัวเฟิงเนี่ยก็รู้สึกมหัศจรรย์มากนะครับซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็คิดว่าอยู่ด้วยกันที่อื่นอย่างสงบสุขนั้นเป็นเรื่องยากซึ่งราชาชิงฮวนเนี่ยนางก็ได้อธิบายว่ามันก็ใช่แล้วนะแต่ถ้าว่ามาที่นี่แล้วก็ต้องลืมความขัดแย้งและการเข่นฆ่าของโลกภายนอกชั่วคราวซึ่งมันก็เป็นเหตุผลที่นางชอบที่นี่นะครับจากนั้นราชาชิงฮวนเนี่ยก็ได้ชี้ให้ดูดวงดาวข้างบนนะครับซึ่งมันก็สวยงามมากๆและนางก็ได้ยินมาว่าที่นั่นก็คือดวงดาวแต่ละดวงล้วนก็เป็นตัวแทนผู้ที่แข็งแกร่งในเมืองพันธมิตรหงส์ของแต่ละคนและในนั้นก็มีดวงหนึ่งนะครับที่เปล่งประกายเพื่อหลัวเฟิงจากนั้นทางด้านเย่เฉินเนี่ยก็ได้แนะนำเหล้าบางอย่างให้กับทางด้านหลัวเฟิงนะครับซึ่งมันก็เป็นเหล้าที่พิเศษสุดในเมืองแห่งพันธมิตรหงส์แห่งนี้ทุกคนที่มาเมืองแห่งพันธมิตรหงส์จะต้องลองมันซึ่งหลัวเฟิงที่ได้เห็นเนี่ยก็คิดว่ามันเหมือนยาพิษนะครับซึ่งทางด้านชิงฮวนและเย่เฉินเนี่ยก็พูดกดดันหลัวเฟิงไปว่าไม่กล้าดื่มอย่างนั้นหรือซึ่งสุดท้ายแล้วหลัวเฟิงเนี่ยก็ต้องตัดสินใจดื่มนะครับหลังจากที่หลัวเฟิงเนี่ยดื่มเข้าไปแล้วก็ส่งผลให้เขานั้นสลบไปทันทีทั้งสองเนี่ยจึงได้พากันหัวเราะชอบใจนะครับที่ได้พากันนั้นแกล้งหลัวเฟิงจากนั้นทั้งสองก็ได้พาหลัวเฟิงนั้นมายังร้านค้าที่มีชื่อว่าหออี้เป่า ซึ่งมันก็เป็นร้านค้าที่ดีที่สุดและมีของขายล้ำค่าต่างๆอยู่ซึ่งทั้งสามคนเนี่ยก็ได้เดินชมไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นก็ได้มีราชาเทียนเจิ้นเนี่ยเข้ามาทักทางด้านเย่เฉินนะครับซึ่งทางด้านเย่เฉินเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปทักทายอย่างเป็นมิตรนะครับพร้อมกับทางด้านราชาเทียนเจิ้นเนี่ยก็ได้ถามกับทางด้านราชาเย่เฉินไปว่าเขานั้นมาเข้าร่วมงานระดมทุนชิงสมบัติด้วยอย่างนั้นหรือแต่ว่าทางด้านเย่เฉินนั้นก็บอกไปว่าวันนี้ไม่ใช่นะครับซึ่งเย่เฉินเนี่ยก็ได้พาทางด้านหลัวเฟิงนั้นมาทำความคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมในเมืองเท่านั้นและก็ได้แนะนำหลัวเฟิงที่ใช้ชื่อว่าหยางเนี่ยให้กับทางด้านราชาเทียนเจิ้นไปจากนั้นทางด้านหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้สงสัยว่างานระดมทุนสมบัติคืออะไรราชาชิงฮวนเนี่ยจึงได้บอกไปว่าเป็นการเล่นสนุกแบบหนึ่งที่ฮิตมากในช่วงนี้โดยร้านสมบัติจะเอาสมบัติมูลค่าสูงชิ้นหนึ่งออกมาให้คน หนึ่งหมื่น คนนั้นซื้อด้วยกันในมูลค่ารวม ห้าหมื่น ล้านหุ่นหยวนแต่ละคนจะออกเงินแค่หนึ่งในหมื่นของราคาเท่านั้นจำนวนคนที่เข้าร่วม หนึ่งหมื่น คนนั้นสุดท้ายสุ่มเลือกผู้ที่โชคดีหนึ่งคนและคนคนนั้นก็จะสามารถซื้อสมบัติได้ในระหว่างที่หลัวเฟิงกำลังเดินอยู่เนี่ยก็ได้ไปสะดุดตากับชุดเกราะสีทองนะครับซึ่งเขาเนี่ยก็ได้คิดว่าให้ความรู้สึกเหมือนเกราะพลทหารและเกราะแม่ทัพมากซึ่งที่แท้จริงแล้วเกราะนี้มันก็คือเกราะสีทองของเผ่าเทพเหยียนนะครับและมันก็ขายในราคา ห้าพัน ล้านหุ่นหยวนทางด้านเย่เฉินเนี่ยจึงได้อธิบายว่าเกราะสีทองนี้วิเศษก็จริงมันนั้นสามารถลดทอนการโจมตีทางกายภาพและจิตใจได้ถึงเก้าในสิบส่วนเลยนะแต่การควบคุมมันนั้นก็ไม่ง่ายเลยตัวของชุดเกราะเองคงตัวโดยสมบูรณ์ไม่อาจจะเปลี่ยนขนาดใหญ่เล็กได้และก่อนหน้านี้มันก็ได้มีราชาเหยหวงเนี่ยเปลี่ยนร่างเป็นเทพอมตะปรับให้เข้ากับชุดเกราะสีทองนี้แต่ทว่ามันก็ทำให้ศักยภาพนั้นอ่อนลงและทำให้ล่วงลับไปในศึกครั้งก่อนและในราคาตอนนี้ของมันก็สูงถึง ห้าพัน ล้านหุ่นหยวนมันจึงไม่มีใครสนใจแล้วนะซึ่งหลัวเฟิงที่ได้เห็นเนี่ยเขานั้นก็คิดว่าเกราะรบของเผ่าเทพเหยียนนั้นต้องฝึกฝนกับตำราลับนิรนามถึงจะหลอมรวมเข้ากับร่างกายแปรผันได้อย่างอิสระและมันที่เป็นจุดด้อยในสายตาของคนอื่นสำหรับหลัวเฟิงแล้วมันไม่มีอยู่นะครับและสมบัติที่หลัวเฟิงได้มาจากไอ้เผ่าหนาซื่อนั้นก็เพียงพอที่จะซื้อเกาะสีทองนี้ได้พอดีนะครับโดยที่หลัวเฟิงนั้นไม่ต้องขายคริสตัลในการสืบทอดจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้ตัดสินใจซื้อเกาะสีทองนี้ทันทีนะครับราชาชิงฮวนและเย่เฉินเนี่ยทั้งสองเนี่ยก็เหวอเลยทันทีจากนั้นหลัวเฟิงเนี่ยก็ได้กลับมายังฐานค่ายทหารของเผ่าพันธุ์มนุษย์นะครับและก็ได้เอาสมบัติที่ได้มาจากไอ้พวกเผ่าหนาซื่อเนี่ยที่แลกเปลี่ยนมาส่งให้กับฝ่ายขนส่งบริษัทจักรวาลเสมือนและในวันต่อมาเกาะสีทองที่หลัวเฟิงซื้อมานั้นหลัวเฟิงก็ได้ใช้มันหลอมรวมเข้ากับสัตว์ประหลาดเขาทองนะครับและในเวลา สามสิบ ปีสัตว์ประหลาดเขาทองก็สามารถฝึกตำรานิรนามที่สองจนสำเร็จและก็สามารถกระตุ้นเกาะสีทองจนสำเร็จเช่นเดียวกันจากคำว่าแม่ทัพที่อยู่ตรงหน้าอกของสัตว์ประหลาดเขาทองมันก็ได้แปลเปลี่ยนเป็นคำว่าราชาของเผ่าเทพเหยียนซึ่งในเวลานี้สัตว์ประหลาดเขาทองก็ได้สวมเกาะราชาอยู่นะครับและระดับพลังนั้นก็เป็น หนึ่งแสนเท่าเต็มๆของระดับผู้ครองดวงดาวทางด้านสัตว์ประหลาดเขาทองเนี่ยก็ไปถึงระดับอมตะราชาสุดปลายยอดของมนุษย์แล้วนะครับหลัวเฟิงที่ได้รู้แบบนี้แล้วแผ่นดินเหยียนจีเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วนะครับจากนั้นหลัวเฟิงก็ได้กลับไปที่ดินแดนเหยียนจีอีกครั้งและกลับไปในฐานะของหยางและก็ได้สามารถสร้างชื่อเสียงขึ้นมาได้พร้อมกับก็ได้พบกับเพื่อนมากมายและคนสนิทของหลัวเฟิงที่สุดนั้นก็คือ ราชาเย่เฉินและราชาชิงฮวนนะครับจากนั้นหลัวเฟิงที่ไปมาระหว่างแผ่นดินเยียนจีและค่ายของมนุษย์เนี่ยเขานั้นก็ได้รู้ว่าการเปิดหอคอยบูชาต้องใช้ตาสัญลักษณ์คำสั่งเนี่ยถึงหกชิ้นแต่หลัวเฟิงนั้นก็มีชิ้นเดียวนะครับหาชิ้นที่สองไม่เจอเลยเขานั้นจึงได้ตัดสินใจร่วมมือกับราชาเย่เฉินและราชาชิงฮวนเนี่ยหาเบาะแสที่เกี่ยวข้องกับหอคอยบูชาจากนั้นเวลาก็ได้ผ่านไปนะครับณนอกดินแดนเหยียนจีทางด้านราชาเย่เฉินเนี่ยก็ได้วาร์ปมาหาหลัวเฟิงโดยตรงเลยนะครับหลัวเฟิงเนี่ยจึงได้ถามไปว่ามีเรื่องอะไรกันแน่ทำไมถึงไม่ยอมพูดที่จักรวาลเสมือนแม้แต่ทางด้านราชาชิงฮวนเนี่ยเย่เฉินก็ไม่ยอมบอกนะครับซึ่งทางด้านราชาเย่เฉินเนี่ยก็ได้บอกกับหลัวเฟิงไปว่าเข้าไปพูดในถ้ำดีกว่าหลังจากที่ทั้งสามคนเนี่ยเข้ามาในถ้ำแล้วทางด้านราชาเย่เฉินเนี่ยก็ได้เอาตาสัญลักษณ์คำสั่งเนี่ยออกมาให้ดูนะครับทางด้านชิงฮวนเนี่ยจึงได้สนใจว่าพี่ของเขานั้นไปเอามาจากไหนซึ่งเย่เฉินเนี่ยเขานั้นก็เพิ่งชิงมาได้จากมือของเผ่าพันธุ์แมลงนะครับจากนั้นจึงบอกให้หลัวเฟิงนั้นเอาอีกชิ้นออกมาเมื่อทั้งสองชิ้นนั้นได้อยู่ด้วยกันแล้วมันก็พุ่งเข้าไปหากันทันทีนะครับพร้อมกับมันนั้นก็ได้พุ่งทะยานออกไปจากถ้ำทันทีทั้งสามคนเนี่ยจึงได้ตามไปโดยพลังของราชาชิงฮวนในการวาร์ปซึ่งทางที่ตาสัญลักษณ์คำสั่งตรงไปเนี่ยมันก็คือหอคอยบูชาพวกเขานั้นก็เคยมาเป็นครั้งแรกซึ่งหลัวเฟิงเนี่ยก็คิดว่าหอคอยบูชาอยู่ตรงหน้าแท้ๆแต่พลังจิตสำรวจกับสัมผัสไม่ได้เลยจากนั้นก็ได้มีบางอย่างเกิดขึ้นนะครับซึ่งทางด้านเผ่าจักรกลเนี่ยกำลังไล่ล่าเผ่าพันธุ์มนุษย์อยู่ในจังหวะที่เผ่าพันธุ์มนุษย์คนนั้นกำลังจะถูกเผ่าพันธุ์จักรกลนั้นโจมตีราชาชิงฮวนเนี่ยก็ได้วาร์ปเข้าไปด้วยความเร็วกะจะช่วยเขานะครับแต่ทว่ามันก็ได้มีหอกสายฟ้าเข้ามาโจมตีเผ่าพันธุ์มนุษย์คนนั้นเสียก่อนส่งผลให้เผ่าพันธุ์มนุษย์คนนั้นจบชีวิตลงทันทีพร้อมกับเผ่าพันธุ์มนุษย์คนนั้นก็ได้บอกว่าอย่าให้พวกมันได้ไปนะครับซึ่งมันก็เป็นตาสัญลักษณ์คำสั่งอีกอันและจากนั้นก็ได้ปรากฏสามคนออกมาจากรอยฉีกมิตินะครับสองคนเป็นเผ่าพันธุ์จักรกลและอีกคนนั้นก็คือราชาชางจินที่โด่งดังที่สุดในแผ่นดินเหยียนจีเขานั้นได้รับการยอมรับจากกฎเกณฑ์สายฟ้าแล้วและก็ได้มีพลังการต่อสู้และก็ได้มีพลังการต่อสู้ระดับอมตะราชาขั้นขีดสุดซึ่งก็สูงกว่าราชาชิงฮวนและราชาเย่เฉินเนี่ยถึงหนึ่งขั้นนะครับซึ่งทางด้านไอซือเว่ยคาเนี่ยมันที่ได้มาด้วยเนี่ยก็รู้ว่าพวกหลัวเฟิงนั้นมีตาสัญลักษณ์คำสั่งถึงสามชิ้นนะครับซึ่งถ้าหากมันได้มานั้นมันนั้นก็จะได้ครบเป็นหกชิ้นพอดีจากนั้นมันจึงได้สั่งหุ่นเชิดจักรกลของมันเนี่ยเข้าไปแย่งชิงมาทันทีทั้งสองฝ่ายเนี่ยจึงได้เข้าต่อสู้กันทันทีนะครับราชาชิงฮวนและราชาเย่เฉินเนี่ยก็พากันวาร์ปขึ้นไปบนอากาศพร้อมกับก็ได้โจมตีกฎแห่งไฟขนาดใหญ่เนี่ยลงมาอย่างเบื้องล่างไอซือเว่ยคาที่ได้เห็นแบบนั้นก็ได้สั่งหุ่นยนต์หุ่นเชิดของมันเนี่ยโจมตีสวนกลับไปเช่นเดียวกันเย่เฉินที่ได้พุ่งลงมาจนปะทะกับพื้นดินแล้วมันก็ได้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงขึ้นนะครับจากนั้นราชาเย่เฉินเนี่ยที่ได้เข้าเผชิญหน้ากับราชาชางจินแล้วก็ได้บอกกับราชาชางจินไปว่าพวกเรานั้นมีทางเลือกที่ดีกว่าได้นะศักยภาพของพวกเราทั้งสองฝ่ายนั้นใกล้เคียงกันหากต้องใช้กำลังลงมือล่ะก็เกรงว่าคงไม่มีใครครองความได้เปรียบแน่นอนพร้อมกับทางด้านเย่เฉินเนี่ยก็ได้เสนอไปอีกว่าถ้าไม่งั้นก็ร่วมมือกันเปิดขุมสมบัติของหอคอยนี้จะดีกว่าไหม แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรไอ้พวกราชาชางจินเนี่ยจะรับข้อเสนอหรือไม่ก็ต้องคอยไปติดตามการสปอยในตอนหน้าได้เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยอนิเมะมหาศึกล้างพิภพตอนที่หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดโอเคครับสำหรับคลิปนี้หากมีข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับหากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ